ผมเพิ่งมาขายไปได้ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนครับลูกมัน
อ๋อครับผม ขายลูกไปแล้ว
ครับ
ไอ้กี่เดือน
ลูกไปเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนค่าดองไปเท่าไหร่ครับ
แสนแสนหมื่นมั้งครับ
ลูกเจ็ดเดือนลูกม้าเนี่ยนะ
ครับ
แสนหนึ่งหมื่น
ครับตัวเมียครับ
โอ้ตัวเมียราคาราคาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ราคาตั้งแต่ หกหมื่นถึงแสนกว่าบาทครับ
อืมสวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ วันนี้จะพาเขามาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์ม เลี้ยงม้าครับผม ฟังบ่ผิดแน่นอนครับผมเป็นม้าครับ เขามีวิธีการเลี้ยงยังไงเขาเลี้ยงไว้ทำไมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอบถามกับน้องคนหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับที่ว้าวุ่นอยู่กับเรื่องม้าเนาะ ครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึง
นายเรวัตคาดแคล้วครับ
ครับผม
อยู่เรียนอยู่ม ห้า ครับตอนนี้
มห้าอ้าวเราเป็นคนเลี้ยงม้าเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้มีม้าอยู่กี่ตัว
ทั้งหมดเก้าตัวครับ
เก้าตัวเป็นม้าชนิดไหนบ้างครับ
เป็นม้าแคระมินิเจอร์ห้าตัวแล้วก็ม้าอเมริกัน Paint Horse อีก ห้าตัวครับ
ครับทำไมถึงต้องมาเลี้ยงม้าต้องเป็นม้า
ทำไมต้องเป็นม้าชอบทุกสัตว์เลยครับ
ชอบทุกสัตว์
เลี้ยงตั้งแต่ม้าวัวควายแพะแกะ หมูแคะอะไรเลี้ยงหมดทุกอย่างครับ
อ๋อ สุดท้ายมาลงที่ม้า
ครับ
ครับผมราคาสงวนค่าตัวมันมันแพงไหม
พ่อแม่มันนำเข้ามาก็ขึ้นเครื่องมาตัวละประมาณสองสามแสนนี่แหละครับเพื่อพ่อแม่มันนะครับ
สองสามแสนเนาะ
ครับ
เออเออก็อันนี้เป็นม้าแคะเนาะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคอกม้าแคะ มีอยู่กี่ตัวครับ
มีทั้งหมดสี่ตัวครับมาแค่ครับ
สี่ตัวครับ เราเลี้ยงเขายังไงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยหรือว่าไงครับ
เลี้ยงตั้งแต่ คลอดมาก็แรกๆก็ต้องจับกินนมบ้างครับ
อ๋อจับกินนมบ้างเป็นนมชนิดไหนครับ
นมนมของแม่เลยครับแต่ว่าเราต้องช่วยจับหน่อย
อ๋อเป็นนมของแม่เนาะ อันนี้เขามีอายุได้กี่ปีครับ
ผมเคยเลี้ยงนานสุดได้ถึงสามสิบสองปีครับ
สามสิบสองปี
ครับ
โอ้
เลี้ยงตั้งแต่พ่อแล้วครับแล้วก็ต่อมาของผมเลย
โอ้ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยเนาะ อันนี้คือเขาเขามีอายุแบบเขาเรียกว่าอะไรแก่เต็มที่ยัง
ยังครับอันนี้ได้อันนี้ประมาณแปดปีครับ
ประมาณแปดปีเนาะโอ้ตัวเขาจะจะอยู่ประมาณนี้
ครับ ตัวนี้โตสุดแล้วครับ
สูงประมาณแปดสิบเซนได้มั้ง
ครับประมาณแปดสิบเซนครับ
อืมครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เออเขาพร้อมที่จะแบบ ผสมพันธุ์หรือว่าแบบอะไรเงี้ย
ผสมพันธุ์เพราะไม่งั้นมันมีอาการเหมือนจะไม่ชัดเจนขนาดวัวครับแต่ว่า ถ้ามีตัวผู้เนี่ยมันจะขึ้นกันมันจะพยายามพยายามปีนกันครับ
อ๋อพยายามปีนกันอืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วที่แบ่งเป็นไอตัวคอกนั้นสองคอกนี้สองหมายถึงอะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับแต่ว่ามันจะถ้าอยู่ด้วยกันหมดมันจะแคบเกินไปก็เลยไว้สองสอง
อ๋อมันจะแคบเกินไปนึกว่าแบ่งผู้แบ่งเมียไม่ใช่เนาะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
อันนี้มีมีตัวผู้ตัวเมียไหมครับ
มีตัวผู้ตัวเดียวครับอันนี้เป็นตัวเมียหมดเลยตัวเมียสามตัวครับ
อ๋อ ตัวผู้ตัวสีไหนครับ
ตัวตัวผู้ตัวตัวแดงนะครับ
อืม อ่ามีชื่อเสียงเรียงนามไหม
มีชื่อไหมมีครับ
มี ตัวผู้
ตัวผู้เท่าครับ
เท่า อืมแล้วตัวเมียสามตัวครับ
ตัวนี้ชื่อเชอรี่ราเมงแล้วก็เพตาครับ
เจอ โอ้มีชื่อเสียงเนาะครับ มีคนเข้ามาถามบ้างยัง
ผมเพิ่งมาขายไปได้ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนครับลูกมัน
อ๋อครับผม ขายลูกไปแล้ว
ครับ
ไอ้กี่เดือน
ลูกไปเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนค่าดองไปเท่าไหร่ครับ
แสนแสนหมื่นมั้งครับ
ลูกเจ็ดเดือนลูกม้าเนี่ยนะ
ครับ
แสนหนึ่งหมื่น
ครับตัวเมียครับ
โอ้ตัวเมีย ก็คือว่าเขาก็ซื้อไปเลี้ยงต่อ
ครับ
อืมอืมโอ้ครับผม อืมอืมก็แสดงว่าเออ เลี้ยงแล้วก็มีที่มาที่ไปเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไว้เฉยๆ ชอบด้วย
ชอบด้วยครับชอบเริ่มต้นจากชอบนี่แหละครับ
อืมอืม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นม้าแคะแล้วก็มีม้าตัวตัวใหญ่ด้วย
ครับมาตัวใหญ่อยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้างหลัง เราให้อาหารเขายังไงครับเนี่ย
ให้อาหารวันละสองมื้อครับ
สองมื้อ
ตอนสิบเอ็ดโมงกับตอนสองทุ่มครับ
ครับสิบเอ็ดโมงกับสองทุ่ม
ครับ
อ๋ออ๋อเป็นเป็นเวลาสองทุ่มเลยเหรอ
ครับแล้วแต่เราสะดวกครับจริงๆอ่ะมันให้เช้าเย็นได้แต่ว่าผมสะดวกประมาณสองทุ่มเพราะว่าทำงานด้วย
อ๋อครับ อ๋อ ก็คือมีอาหารอะไรบ้างครับ
อาหารก็เป็นอาหารม้าโดยเฉพาะอาหารข้นครับ
อาหารข้น
ข้าวโพดบดแล้วก็ผิวถั่วเหลืองครับ
อ๋อครับผม
ผสมกันสามอย่าง
อันนั้น อันนั้นจะเป็นหญ้าไหม
หญ้าแพงโกล่าครับ
แพงโกล่าก็คือเอาไว้เสริมเนาะ
ครับให้กินตลอดทั้งวันเลยครับ
ครับครับ ก็คือข้อเขาจะทำอย่างนี้แหละเหมือนวัวเลย
คอกเหมือนวัวครับ
เหมือนวัวเลยเนาะแต่เป็นปูนก็ได้
เป็นดินก็ได้ครับ
เป็นดินก็ได้อ่าอ่าครับผมก็จะมีมุ้งลวดเอ้ยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรพาลี่ปะ
พะลีครับมุ้งเขียว
พาลี่ล้อมอืมมองเขียวเอาไว้กันยุงเนาะ
ครับกันยุงตอนคืน
ครับ กลางคืนนี่ก็คือปิด
กลางคืนปิดครับ
มีไฟไล่ยุงไหมครับ
มีครับแต่เราต้องมาเสียบอีก
อืมแล้วที่เลี้ยงผ่านๆมานี่มันมันเลี้ยงง่ายไหมหรือว่าเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
มันเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเหมือนวัวนี่แหละครับ
อืมเหมือนวัวเลย
ครับ
ครับ ก็ให้อาหารเป็นเวลาแค่นั้นเอง
ก็ให้อาหารเป็นเวลาครับสองเวลาวันหนึ่ง
แล้วเราปล่อยออกไปข้างนอกนี่คือ
ปล่อยปล่อย
ไปเลี้ยง
ปล่อยปล่อยออกไปวิ่งเฉยๆครับส่วนมากมันก็จะกินกินในกินพวกอาหารข้นนี่แหละครับอิ่มแล้วก็ไม่ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
ไปวิ่งเฉย อ๋อก็คือไปไปวิ่งวิ่งเล่นข้างนอกเฉยๆแล้วเราได้ปล่อยออกไปไหมครับทุกวัน
ครับไปวิ่งเฉยๆครับ ปล่อยครับปล่อยทุกวันครับตอนปล่อยตอนตั้งแต่หกโมงเช้าเอาเข้าเอาเข้าสิบโมงครับเข้ามากินอาหารเที่ยง
อืมเป็นเป็นเวลาอยู่เนาะ
ครับแล้วตอนเย็นก็ปล่อย
ครับผม อืมอืม แล้วแล้วเราต้องมีแบบอย่างเช่นเราต้องมี ยาวัคซีนในการแบบกันโรคเท้าเปื่อยอะไรเขาไหม
มีครับมีวัคซีน วัคซีน บาดทะยักครับ
บาดทะยักหนึ่งละ
แล้วก็
แล้วมี
กาฬโรคครับ
กาฬโรค
กาฬโรคม้า
สอง
อะไรกัน
คือคือสองวัคซีนเนาะ
ครับสองวัคซีนที่ผ่านไป
ที่ทำไปเออเออครับต้องทำทุกปีไหมครับ
ทำทุกหกเดือนครับ
หกเดือนอ่า อันนี้ขึ้นต้องไปขึ้นทะเบียนที่อำเภอไหมครับ
ขึ้นครับขึ้นทะเบียนที่อำเภอ
ขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์เนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ว่าเรามีม้าอยู่เนาะ
ครับ
ครับจะได้ถูกต้องตาม เอ่อ ที่เขาวางไว้นะครับ